ร้อยปี หรือว่าต้องตายให้หมดทั้งหมู่บ้าน บริษัทนี้ถึงจะหยุดได้ เรายังไม่เห็นความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเลย ชาวด้านชาวบ้านได้แต่ผลกระทบ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน น้ำที่บอกว่าเอาไปช่วยเหลือ เราก็ยังไม่ได้กันทั่วถึง ชาวบ้านยังได้กินน้ำประปา ใช้น้ำประปา และตรวจออกมาผลเลือดก็มีสารหนูแล้วก็แมงกานีสสูงอยู่ในเลือด แล้วปัจจุบันก็ยังต้องกินน้ำประปาใช้น้ำประปาอยู่เหมือนเดิม นี่หรือคือการแก้ไข นี่หรือคำสั่งที่บอกว่าให้เปิดได้ต่อ เราไม่เห็น
เรายังไม่เห็นความเป็นธรรมเกิดขึ้น และตั้งคำถามว่านี่หรือคือการแก้ไข เป็นคำพูดทั้งน้ำตาของสื่อกัญญา แกนนำชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตร ทันทีที่ทราบว่าอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ สั่งเปิดเหมืองทองบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชน หลังมีคำสั่งปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม รวมระยะเวลาทั้งหมด สี่สิบสี่ วัน คำสั่งเปิดเหมืองทองอัคราวันนี้มีขึ้นหลังผู้ประกอบการเหมืองทองคำได้ส่งมอบหลักฐานการรักษาชาวบ้าน และหาสาเหตุผลกระทบว่ามาจากเหมืองทองหรือไม่ โดยจ้างมหาวิทยาลัยมหิดลตามคำสั่งแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ บอกว่าการอนุญาตให้เปิดเหมืองครั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข สี่ ข้อ คือ หนึ่ง ให้นำชาวบ้านที่เจ็บป่วยทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ คน ไปรับการรักษาเป็นรายบุคคล ให้รายงานผลถึงกรมภายใน สามสิบ วัน สอง หลังบริษัทมีผลการศึกษาวิจัยสาเหตุผลกระทบว่ามาจากเหมืองทองหรือไม่ ให้นำผลดังกล่าวเปิดเผยสู่สาธารณะ โดยเปิดเวทีเชิญนักวิชาการที่เห็นต่างมาวิพากษ์วิจารณ์ สาม ให้ตั้งคณะผู้ตรวจสอบการทำงานของบริษัทอัครา โดยมีตัวแทนจากอบต.ท้ายดงจังหวัดเพชรบูรณ์ และอบต.เขาเจ็ดลูกจังหวัดพิจิตร และตัวแทนจากชาวบ้านในพื้นที่ที่มีความเห็นต่างเข้าร่วม และ สี่ ให้บริษัทอัคราส่งแผนปรับโครงสร้างภายในเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องมวลชนสัมพันธ์ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันด้วย
เงื่อนไขสี่ข้อที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นทุกข้อเนี่ยเป็น มีความรุนแรงถึงขั้นสุดท้ายยกเลิกเพิกถอนทุกข้อเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้อัคราต้องคิดหนัก นะครับ ทั้งสี่ข้อคุณต้องทำและมีกรอบเวลาชัดเจน ต้องดูว่าเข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 าต้องรู้ฮะต้องคิดหนักแล้วครับ
ผู้ประกอบการเหมืองแร่ทองคำที่ร่วมรับฟังคำสั่ง บอกว่าน้อมรับและยอมปฏิบัติตาม ขณะที่ชาวบ้านยังคงยืนยันว่าบริษัทไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งเดิม ให้แล้วเสร็จตามที่ได้กล่าวอ้าง และเห็นว่าการเปิดแบบมีเงื่อนไขตามที่อธิบดีพูด ควรทำตามเงื่อนไขให้เสร็จก่อน แล้วค่อยพิจารณาว่าควรเปิดหรือไม่
คือมันมันความจริงในพื้นที่มันเป็นแบบนั้น ก็คือเรายังไม่ได้รักษา เราก็บอกว่าเรายังไม่ได้รักษา แล้วคำสั่งบอกให้รักษา แต่ว่าถ้าเปิดแล้วได้เท่ากับว่าคำสั่งก็ไม่ได้เป็นคำสั่งสิคะ
ในวันเดียวกันชาวบ้านรอบเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตรได้ยื่นเรื่องร้องเรียนใหม่ต่ออธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ หลังพบว่าแปลงนาที่อยู่ติดกับบ่อทิ้งกากแร่ของเหมืองทองมีน้ำสีดำและคราบมันซึมออกมา ทั้งยังได้เดินทางไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งเปิดเหมืองทองครั้งนี้ต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอีกด้วย เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ ทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัย เนชั่นทีวี รายงาน